มาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง กันนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรานะฮะต้องขอขอบคุณลูกค้าที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานนะฮะก็ถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่มีร้านค้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ ที่ร้านเราจะสรรหากางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองมาให้ลูกค้าที่ติดตามทางช่องของเราได้รับชมกันนะครับ ถ้าถูกใจตัวไหนชอบตัวไหนตรงไซส์ท่านก็ติดต่อเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะฮะราคาสามารถพูดคุยต่อรองกันได้ครับผม มาดูเกงยีนรีไวรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้นะครับ จะเป็นสีบลูยีนนะฮะเป็นผ้าเนื้อทรายแตกลายละเอียดยิบนะฮะผ้าเนื้อทรายเนี่ยเขาจะมีความ หนึบอยู่นะ ถ้าเราจับดูเนี่ยจะมีความหนึบกว่าผ้าด้านนะฮะกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้ายนะครับ กางเกงตัวนี้รหัส ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตรงไซส์ท่านไหนกางเกงตัวนี้รหัส ยี่สิบเจ็ด ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบหก ยาวทั้งตัว สามสิบแปด ปลายขา แปดจุดห้า Made in Australia นะฮะกางเกงตัวนี้ Made in Australia นะฮะราคากางเกงตัวนี้นะฮะจากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับกางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซส์ท่านไหนติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก เป็นเบอร์ผมเองนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับ ราคาทุกอย่างมียืดหยุ่นได้นะครับ ไม่ได้ตายตัวทั้งหมดนะฮะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนและไว้วางใจกันมาโดยตลอดครับผม สีด้านหลังก็สวยเช่นกันนะฮะลูกค้า เนี่ยนะครับ สวยๆนะครับกางเกงสีบลูยีนเป็นผ้าเนื้อทรายรายละเอียดยิบนะฮะถ้าเป็นผ้าด้านเขาก็จะมีเส้นด้ายที่ยาวกว่าเดี๋ยวเราจะสังเกตดูได้ง่ายว่าจะเป็นเส้นด้ายวิ่งยาวเลยนะฮะถ้าเป็นผ้าด้านนะฮะ เนี่ยนะครับสวยๆอีกหนึ่งตัวครับผมป้ายตัวกางเกงตัวนี้จะมีรอยฉีกตรงนี้นะครับ ตามคลิปเลยนะฮะแล้วก็ขนาด W หรือ L ตัวนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้งานมาแล้วก็เลือนๆไปแล้วนะส่วนป้าย Red Tab อยู่ดีครับผมอยู่ครบครับผมสวยสกรีนสองหน้านะฮะ Red Tab นี่สกรีนสองหน้านะครับ มาดูงานปลายขากันนะครับ ลูกค้า งานปลายขากางเกงตัวนี้นะฮะจะเป็นการปลายขาผ้าฟอกเดิมๆนะฮะงานปลายขาผ้าฟอกเดิม เย็บแบบเดิมๆมาจากโรงงานผู้ผลิตเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะแล้วก็จะมีตะเข็บ ตะเข็บจะเป็นตะเข็บริมโพ้งขาวนะฮะกางเกงตัวนี้จะเป็นตะเข็บริมโพ้งขาวนะฮะ เป็นงานประเทศออสเตรเลียนะฮะเป็นงานตะเข็บโพ้งขาวนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า หรือ ศูนย์ แปด หก แปด แปด เก้า สอง แปด ห้า หก ยินดีให้บริการทางด้านงานกางเกงยีนครับผม